พบกับผมอนุมา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ เปลี่ยนชื่อเกม rov ให้เป็นสีนะครับอ่าหลายคนนะครับถามเข้ามานะครับ มันฮิตมากเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อ rov ให้เป็นสีนะครับทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันดับแรกนะครับก็เข้าไปที่เกม rov นะครับ เข้ามาที่เกม rov เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดที่รูปโปรไฟล์นะครับ กดที่รูปโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยก็ไปกดที่รูปฟันเฟืองตั้งค่านะครับ คลิปก่อนหน้านั้นผมทำไปนะครับ เป็นเปลี่ยนลายเส้นนะครับให้เป็นสีนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาทำชื่อนะครับ ก็กดที่เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ การเปลี่ยนชื่อนะครับ มันจะต้องใส่โค้ดนะครับให้เป็นสีนะครับ การที่เราจะทำให้เป็นสีได้ต้องใส่โค้ดนะครับ นี่นะครับ ก็เอาเป็นลูกศรเปิดปิดมาสองคู่นะครับ ข้างหน้าใส่ตัว A ไปนะครับ แล้วก็ลูกศรปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่อเรานะครับ นี่ผมใส่ชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกศรเปิดปิดคู่หลังนะครับ ให้ใส่ slash แบบนี้นะครับ แล้วก็ A นะครับอ่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ มันจะได้เป็นชื่อของผมที่ชื่อว่าอนุมาตรงนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าว่าเราเปลี่ยนเป็นตัว A ตัวนี้เป็นตัว I ตัว A ตัวนี้เป็นตัว I ตัวนี้มันจะได้ชื่อของผมเป็นตัวเอียงนะครับคำว่าอนุมาเป็นตัวเอียง แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว B แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว B มันก็จะได้ชื่อของผมเป็นอนุมาเป็นตัวหนานะครับ แต่ถ้าว่าเป็นตัว A ก็จะเป็นสีนะครับ สีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ในที่ในที่นี้เปลี่ยนได้เฉพาะสีน้ำเงินนะครับ เท่าที่ผมลองมานะครับ ก็ก็เปลี่ยนได้เฉพาะสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่สีอื่นมันต้องใช้โค้ดสีนะครับ แล้วก็มันซึ่งมันพิมพ์ได้ไม่เยอะนะครับ มันก็จำกัดได้แค่สีน้ำเงินนะครับ เท่าที่ผมลองทำดูนะครับ ถ้าคนอื่นสามารถหรือว่าใครสามารถทำได้นะครับ หรือว่าเป็นสีอื่นได้นะครับ ก็ลองลองแชร์ความรู้ดูนะครับ แต่ผมลองดูแล้วมันใส่ได้แค่สีน้ำเงินนะครับ ใส่โค้ดไม่ได้นะครับ ก็ก็ผมเท่าที่ผมลองดูนะครับ มันใส่ได้สามอย่างนะครับ ใส่ถ้าเราใส่เป็นตัว A นะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเราใส่เป็นตัว B มันจะเป็นตัวหนังสือตัวหนานะครับ แต่สีเทานะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่เป็นตัว I นะครับ มันก็จะเป็นตัวเอียงนะครับ ตัวเอียงแบบ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าถ้าเราใส่เป็นตัว I นะครับ มันจะเป็นตัวเอียงเหมือนชื่อผมตรงนี้เลยนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยนเป็นอักษรเป็นสีนะครับ อ่า ใครก็ชวนมาวะก็ คอมไปเลยนะ สีในที่นี้ก็เป็นตัว A อย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า ใส่ไปสองคู่นะครับ เปิดปิดสองคู่ แล้วก็ ข้างหน้านี้ใส่ตัว A นะครับ A แล้วก็ ข้างหลังอักษรปิดนะครับ คู่แรกก็ใส่ชื่อเรานะครับ ที่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็อักษรเปิดปิดคู่หลังนะครับ ก็ใส่เป็น slash A นะครับ เพราะว่า คู่หลังนะครับ slash ข้างหลังต้องต้องเหมือนตัวข้างหน้านะครับอ่าตรงนี้ผมจะได้เป็นตัว A นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็ แบบนี้นะครับ กดยืนยันเลยนะครับนะ สังเกตได้ว่าชื่อผมมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่า ในที่นี้ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็น ผมน่าจะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว เพราะว่าบัตรเปลี่ยนชื่อผมน่าจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับว่า ผมไม่ได้เช็คว่าบัตรเปลี่ยนชื่อผมมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองเลย ผมจะลองเป็นตัว ตัวหนานะครับ ตัวหนาก็เป็นตัว B นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็ slash B นะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าบัตรเปลี่ยนชื่อผมมีเก้าหรือเปล่านะครับ อ๋อ บัตรเปลี่ยนชื่อผมไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนชื่อเกม rov ให้เป็นสีนะครับ ก็ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ใส่ใส่ตัว A นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ใส่ตัว I ก็เป็นตัวเอียงนะครับ ใส่ตัว B ก็เป็นตัวหนานะครับสำหรับสีอื่นๆนะครับ ตอนนี้ผมยังทำไม่ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ทำได้ก็ลองมาคอมเมนต์แชร์ความรู้กันดูนะครับ ก็ หลักๆก็ทำได้เฉพาะสีน้ำเงินนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ